สวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มีลูกค้านะครับ เอาโช้ค Öhlins นะครับของ Triumph นะฮะตัวนี้ T100 T120 นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะฮะคลาสสิกนะครับไม่มี sub tank นะครับ ไม่มี sub tank แต่ว่าข้างในเนี้ยก็มีแก๊สนะครับเป็นโช้คน้ำมันบวกแก๊สนะครับ ก็ให้ความนุ่มนวลได้นะครับดีกว่าโช้คเดิมค่อนข้างเยอะนะฮะรูปทรงคลาสสิกนะครับ ตอนนี้ใช้งานมายาวนานนะครับ 4-5 ปีนะครับก็ รั่วนะถือโอกาสส่งมา service นะฮะก็ติดตามผลงานมาจากในช่องของ YouTube นะครับ Banna Garage นะครับ เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์นะ Subscribe นะครับกดรูปกระดิ่งติดตามนะครับจะได้รับชมผลงานดีๆก่อนใครๆนะครับ ผลงานก็อาจจะไม่ค่อย real time มากนักนะครับบางที ก็ไป เอา คลิปเก่าบางทีเพิ่งจะเผยแพร่นะเพราะว่า ผลงานค่อนข้างเยอะนะบางทีมันก็จะ ส่งเผยแพร่ช้าหน่อยนะฮะ บางช่วงนี้ ช้ากันประมาณครึ่งปีหรือปีหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าผลงานพวกนี้ผมจะส่ง การบ้านให้กับลูกค้านะครับทุกๆคนนะครับว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างนะครับจะได้ สบายใจนะครับ คนที่เป็นลูกค้าผมก็จะได้รับ การบ้านนะครับว่าเราได้รื้อถึงขั้นตอนไหนทำอะไรสรุปให้ฟังนะครับ เปลี่ยนให้เห็นนะครับว่าเปลี่ยนน้ำมันจริง นะครับซ่อมแล้วมีการรับประกันนะครับ6 เดือนนะครับ สำหรับงานเซ็ตนะครับเลเวล1ไม่มีการรับประกันนะครับการเซ็ตโช้คหน้าไม่มีการรับประกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ก็รั่วข้างหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวจะทำการซ่อมทั้งคู่นะครับเพราะอายุมันไล่เลี่ยกันนะครับอันนี้มันมีอาการที่ไม่สามารถที่จะปรับ rebound ได้ด้วยนะแข็งตักไปเลยนะไม่รู้ว่าหมุนผิดหรือเปล่านะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมาถึงก็ รื้อนะครับรื้อทั้งหมดนะครับ ครับ โช้คกดลงไปไม่โผล่เลยนะฮะโช้ครั่วนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับถอดสปริงออกมากดลงไปปุ๊บ โช้คจมเลยนะครับ ไม่ขึ้นนะครับก็คือโช้ครั่วนะครับก็ ซ่อมทั้งสองข้างนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการบ้านที่ผมจะส่งให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เรารื้อออกมานะครับเป็นชิ้นเลยนะครับ ทำความสะอาดท่อทางเดินน้ำมันภายในนะครับท่อตัวนี้ไม่ได้เป็นท่อเหล็กตันนะครับมันจะเป็นท่อทางเดินน้ำมันนะครับ ตัวนี้ปรับ rebound นะครับแก้ไขแล้วนะครับหมุนได้แล้วนะครับตอนแรกมามันแข็งตายมาเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้หมุนแบบว่ากี่รอบก็ได้นะมันจะมีรอบของมันพอสุดแล้วคุณต้องหยุดนะครับ ถ้าโช้คที่ยังใช้ได้อยู่เวลาปรับแล้วมันจะมีเสียงกิ๊ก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 ละเอียดเลยนะครับโช้คของ Öhlins เนี่ยปรับได้30คลิกนะครับบางต้นนี่30กว่าด้วยนะครับก็ หมุนก็ต้องรู้จักว่ามันหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับถ้าเราเปิดสุดแล้วเราก็อย่าไปฝืนมันต่อนะครับ ภายในนะครับ ภายในก็ยังถือว่าโชคดีนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดเห็นไหมดำปีเลยนะครับ ดำปีเลย น้ำมันก็หมดสภาพนะครับ น้ำมันก็หมดสภาพนะครับ โช้คตัวนี้ใช้น้ำมัน ก็เยอะนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่ากับพวกที่มี sub tank หรือว่ามีสายแก๊สนะครับ ถ้ามีสายแก๊สไป หรือว่าส่ง piggyback เนี่ยก็จะใช้น้ำมันเยอะนะครับ อันนี้ก็หมดสภาพนะเราก็เททิ้ง เราจะไม่มีการวนกลับมาใช้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะ setting ด้วยน้ำมันของ Öhlins นะครับ ร้านเราจะไม่ใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยมันจะทำร้าย ชุดวาล์วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรอยนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติการหล่อลื่นมันไม่เท่านะครับ ภายในนะครับกระบอกโช้คนะครับ ก็จะสึกหรอนะครับ เป็นรอยนะครับ ความนุ่มนวลก็จะไม่ได้นะครับ คุณสมบัติการทนความร้อนนะครับ การทำงานนะครับ การขับขี่ในหนึ่งทริปเนี่ยเต้นกันเป็นหมื่นเป็นแสนครั้งนะครับ มันไม่เหมือนกระบอกไฮดรอลิกนะครับกระบอกไฮดรอลิกเนี่ยยืดและหด ยืดและหดเฉยๆนะครับ แต่อันเนี้ยมันเต้นรัวๆนะครับ มันมีหน้าที่ซับแรงนะครับ ใครที่ โฟกัสแต่เรื่องราคานะครับ ก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะคุณไปลองที่อื่นก่อนนะฮะถ้ามันโดนมาแล้วคุณค่อยมาซ่อมกับผมก็ได้นะสำหรับหลายๆคนที่โทรมาสอบถาม แล้วพอแบบว่าดูราคาแล้วโอ้แพงนะครับ ไม่เป็นไรครับ ร้านอื่นๆบอกเลยครับ ไม่มีใครใช้น้ำมันโช้ค ขนาดนี้เบอร์นี้นะครับ เพราะว่ามันแพงนะครับ ต้นทุนมันแพง ผมบอกเลยว่าต้นทุนแพง เพราะนั้นให้ผมทำราคาถูกทำไม่ได้นะครับ ต้องเอ๊ะนะครับ ถ้าคุณไม่เอ๊ะ คุณก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งคือลูกค้าผมเนี่ยเหมือนเขา คัดกรองมานะครับ คือส่วนใหญ่เป็นสาย engineer นะครับ สาย engineer เนี่ยเขาจะดูแล้วเป็นเหตุเป็นผลนะครับ เอาขั้นตอนการทำงานนะครับ เอาเรื่องราคาอะไรพวกนี้มาคุยกันนะครับ ไปครับลงมือทำงานกันเนี่ยโช้คแท้นะไม่ต้องกลัวเลยนะ O-ring seal เต็มเลยนะครับ อย่าซื้อโช้คปลอมนะครับโช้คปลอมไม่มีอะไรนะครับ ผมไม่รับซ่อมด้วยนะครับ เพราะว่าซ่อมไปมันก็ไม่ได้ดีนะครับ นี่เป็นน้ำมันโช้คนะครับของ Öhlins นะครับ ใส่ลงไปแล้วโช้คก็จะนุ่มนวลนะครับ เหมือนของ เดิมที่ซื้อมานะครับ เหมือนใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองใช้ดูก็ ลองหาโอกาสนะครับ ซื้อมือสองก็ได้นะครับ แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าโช้คดีๆนะครับ มันน่าใช้และมันคุ้มค่านะครับ คุ้มค่ากว่าที่คุณจะเอาไปใส่ของแต่งอะไรที่มันไม่ค่อยเกิดประโยชน์นะครับ ใส่เป็นอย่างแรกแล้วกันเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าผมแต่งรถนะผมจะแต่งช่วงล่างก่อนแต่งช่วงล่างแต่งเบรกนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เรา service เรียบร้อยเปลี่ยนชุดซ่อมเรียบร้อยนะครับถ้ามีการเปลี่ยนชุดซ่อมเนี่ยจะมีการรับประกัน6เดือนนะครับ เก็บหลักฐานไว้นะครับว่าสลิปโอนเงินวันไหนนะครับลูกค้าก็เอามายืนยันนะครับ ผมจะไม่มาจำได้จำไม่ได้นะครับผมดูตามเอกสารนะครับตาม shop เราเป็น shop เราก็ดูตามเอกสารนะครับ ปรับ rebound ได้แล้วนะครับมีเสียงดังทุกคลิก นะครับ การทำงานของโช้คนะครับกดลงไปครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับผมไม่ค่อยมีแรงแขนซ้ายผมตอนนี้อ่อนแรงมากนะครับกดลงไปโช้คก็จะยืดขึ้นมานะครับต้องใช้2มือนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจเป็นอะไร นะแขนซ้ายผมไม่ค่อยมีแรงนะครับ แต่เดี๋ยวหลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ยผมจะ test กด30ทีนะครับแล้วค่อยประกอบสปริงแล้วค่อย ส่งงานลูกค้านะครับต้องใช้2แขนนะครับ อันนี้ก็เสร็จไปข้างหนึ่งนะครับแล้วก็มาซ่อมอีกข้างหนึ่งเรียบร้อยนะครับหรือนะครับเปลี่ยนชุดซ่อมเปลี่ยน O-ring นะครับ ทำความสะอาดท่อทางเดินน้ำมันนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมโช้ค Öhlins นะครับ Triumph นะครับ T100 T120 นะฮะร้านทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งมอบให้กับเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถก็เดี๋ยวมีทริปนะครับไปมาเลมาไปซาปานะครับก็สนใจส่งมา service ก็ติดต่อมานะครับอยู่ไกลต่างจังหวัดส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ packing ดีๆนะครับห่อแน่นๆนะครับ ไม่งั้นมันจะทะลุนะครับแล้วโช้คอาจจะสูญหายได้นะครับถ้าเกิดว่า เจอมิจฉาชีพนะที่เขาไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่เขารู้ว่าราคาของเป็นหมื่นเนี่ยบอกเลยครับตัดสินใจไม่ยากหรอกครับมิจฉาชีพหลักพันก็เอาแล้วนะครับ service โช้ค Öhlins ให้กลับมาเป็นโช้ค Öhlins อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยเครื่องมือนะครับจาก Öhlins แล้วก็น้ำมันของ Öhlins นะครับ สนใจส่งมานะครับชอบช่วยกันกดไลค์นะครับ Subscribe เพื่อนๆจะได้รับชมผลงานดีๆก่อนใครๆก็พยายามทำช่องให้หลากหลายนะครับมีเที่ยวมีขี่รถมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ